การยุบเซต โดยใช้กฎของเซตทำอย่างไรมาดูกันนะฮะไอ้ที่ยอดฮิตที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการลบนะฮะเดี๋ยวให้สูตรก่อนสินะการลบคืออะไรครับการลบก็คือ หน้าลบหลังนะมีสูตรว่าไงนะ มีสูตรว่าหน้า intersection หลัง com นี่คือสูตรนะฮะ จดจำไว้ให้มันแม่นนะครับ หน้าลบหลังก็คือหน้า intersect หลัง com นะครับ โอเคนะครับเฮ้ยก้อนนี้ใช่ไหมก้อนนี้ก้อนนี้ใครคือหน้าล่ะนี่ไงหน้าคืออะไร หน้าคือ A complement นี่ไงหน้านี่คือหลังนี่ลบกันใช่ไหมเต็มเต็มนะฮะหน้า intersect หลัง com หน้าคือ A intersect หน้าคือ A complement นะเปลี่ยนลบเป็น intersection B หลัง com ใส่ B com ไป โอ้โหยังลบอีกยังลบไม่เสร็จ ยังไม่ใส่นะฮะ complement นะ อ้าวคราวนี้เปลี่ยนใหม่หน้าคือตัวนี้หน้าใหญ่หน่อยนะหลัง หน้าหลังนะหน้าหลังนะ หน้าลบหลังก็หน้า intersect หลัง com หน้าคือ A com intersect B com เปลี่ยนลบให้เป็น intersect หลังคือ B หลังคือ C C com ไปนี่ ทั้งก้อนนี้ใส่ complement หลักการใส่ complement ก็คือนะครับก็ถ้า A intersect B ใช่ไหมแล้วใส่ com กระจาย complement เข้าไปเลย นะก็เป็น A com กฎดีมอร์แกนนะครับ A com B com intersect ให้เปลี่ยนเป็น union หรือถ้าเป็นอะไรครับ A union B แล้วใส่ com นะฮะก็เป็น A com นะครับจาก union กลายเป็น intersection จาก B กลายเป็น B com ไป ถ้ามี complement หลายรอบนะฮะเช่น A double com นะฮะให้ตอบ A ไปนะฮะถ้า2ครั้งตอบ A เลยนะฮะโอเคนะถ้าเป็น3ครั้งก็ตอบ A com นะฮะ โอเคกระจาย complement ไปจุ้งได้ A ธรรมดา intersect ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น union B com ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น B ธรรมดา intersect เปลี่ยนเป็น union C com เปลี่ยนเป็น C double C นะครับนั้นข้อนี้ตอบ A union B และ union C จบไป มาดูข้อที่2ครับข้อนี้ฮ่าฮ่า โหจะใช้สูตรอะไรวะเนี่ย อ๋อเห็นเครื่องหมายลบนั่นจัดการตัวหลังก่อน หน้าคือ A หลังคือ B com นะหน้าลบหลังมีสูตรว่า หน้า intersect หลัง com หน้าคือ A นะเปลี่ยนลบเป็น intersect นะหลังก็คือ B com ใส่ com อีกรอบนึงนะตามสูตรนี้นะฮะ Double com เหลือ B นะได้ A intersect B นั่นเองนะครับ โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเซตว่างเอ้ยเซตสามารถดึงตัวร่วมได้ไหม ได้สินะ มีตัวไหนเหมือนกันสองเล็บนี้มีตัวไหนเหมือนกัน มี A intersect เหมือนกัน มี A intersect เหมือนกันไว้ข้างหน้าเหมือนกันเลยนะ ดึงมาข้างหน้าเลยครับ เป็น A intersect ดึงแล้วตัดโชะเชะเหลืออะไรครับ เหลือ B com เหลือ B ตรงหมายตรงกลางคือ intersect นะมันมีคุณสมบัติของเซตนะฮะ B กับ B com B คืออะไรสมมติว่า B อยู่นี่ B อยู่นี่ B com คือ เป็นไม่เอา B อ่ะนะ B com อยู่ข้างนอกนะฮะ B com อยู่ข้างนอก แสดงว่า สองอันนี้ซ้ำกันไหม intersect แปลว่าซ้ำซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะฮะคนแยกกันนะฮะ ไม่ซ้ำตอบเซตว่าง เซตว่างซ้ำกับใครไหม ไม่ซ้ำเหมือนกันเซตว่างซ้ำกับใครก็แล้วแต่ตอบเซตว่างไปนะมีสองข้อนี้น่าจะพอเข้าใจนะฮะ โอเค จบ